พร้อมแล้ว
เอาเลย
สวัสดีครับวันนี้พี่ต้นกล้าจะมาร้องเพลง ร้อง ร้องเพลง น้อง แม่น้องออนิวนะครับ
เชิญครับ
ครับ อยากร้องเพลงอ่ะ
ก็ฮ้องเลยลูกฮ้องเลยไอ้หนุ่ม
โล ไอ้หนุ่มส่งเชงมาเซ็งจนท้อลักสาวส่งต่อแม่น้องออนิว
จะผ่อน
ร้องเพลงอะไรยัง
จะจัดฟรีดาว
จบแล้ว
โอ้
เอาเอาเพลงหลงรักเธอ
เอาเอาเพลงอะไรต่อ เอาเลยครับ
หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ย่อแย่ยีตึกดึงตึกดึง หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้ ยิน ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอได้ฟังมือผู้ชายในสับ
แม่สตี
ในสตรีมือ
อืม
สอง ส่งเหอะพี่หน่อยน้องคิดสว่าเอาบุญ
ขอบคุณครับ จะร้องอีกไหม เพลงอะไรอีก
เอาเพลงลม
เอาเลย
ลมไม่ลมเจ้าพาพัดพัน พันเจอมา
หาเธอมาให้เจอ
ฉัน ลมไอ้ลมจะนั้นช่วยพัดไม่บอกเธอ
คน
ที่คอยตรงนี้อย่างคิดถึงเขาคิดถึงเธอ ว่ามาเลยเขาจะได้เธอในเธอ
กับเธอ
ในเธออีกครั้ง
อีก
ลม
ลม เจ้า
เอ๋ย ฉันนั้นเลย ไม่เคยจะหวนมา ลม เจ้าเอ๋ย
เจ้าขา
เจ้าหา
พัด
พา
พาเธอ
เธอมา ได้ ไหมไม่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 